One News ตรงไปตรงมา
มาติดตามสถานการณ์ในภาคใต้ตอนล่างกันบ้างนะคะตอนนี้หลายจังหวัดค่ะกำลังเผชิญกับสถานการณ์น้ำท่วมโดยเฉพาะที่จังหวัดนราธิวาสสุราษฎร์ธานีและนครศรีธรรมราชนะคะกินพื้นที่หลายอำเภอด้วยกันค่ะ ฝนที่ตกลงมาอย่างหนักและต่อเนื่องนะคะทำให้น้ำป่าจากเทือกเขาสันกาลาคีรีนั้นไหลลงแม่น้ำสุไหงโกลกเข้าท่วมพื้นที่ 6 ชุมชนในอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสสูง 60-80 เซนติเมตรมีประชาชนได้รับความเดือดร้อนถึง 80 หลังคาเรือน พันเอกยุทธนาสายประเสริฐเสนาธิการกองร้อยทหารราบที่ 151 ค่ายกัลยาณิวัฒนานำกำลังพลนะคะลงเรือท้องแบนออกสำรวจพื้นที่น้ำท่วมเพื่อให้การช่วยเหลือชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบ ส่วนที่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะเกิดน้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมพื้นที่ราบลุ่มอำเภอท่าศาลาได้รับผลกระทบในวงกว้างนะคะพันโทเกียรติศักดิ์นีวงศ์ผู้บังคับกองพันทหารปืนใหญ่ที่ 105 นำกำลังเข้าช่วยเหลือประชาชนบ้านต้นเลียบหมู่ 7 ตำบลหัวสะพานหลายสิบครอบครัวขณะที่น้ำป่าจากเทือกเขาหลวงตำบลกรุงชิงอำเภอนพิตำได้ตัดขาดเส้นทางสัญจรระหว่างหมู่บ้านทับน้ำเต้าจากโลกภายนอกค่ะ ส่วนที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะน้ำป่าจากอำเภอนพิตำก็ได้ไหลเข้าท่วมพื้นที่อำเภอกาญจนดิษฐ์ระดับน้ำสูงถึง 40 เซนติเมตรถึง 1 เมตรด้วยกันชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนกว่า 3,000 ครัวเรือนโดยช่วงบ่ายวันนี้ก็มีฝนตกลงมาซ้ำเติมอีกนะคะทำให้สถานการณ์นั้นเลวร้าย ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดนะคะได้เร่งสำรวจความเสียหายเพื่อที่จะให้การช่วยเหลือเป็นการด่วนค่ะ
One News ตรงไปตรงมา